เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวไม่ใช่พวกเดียวกันอ้าวแล้วแล้วคือมีหลอดเลือดขึ้นมาอย่างนี้แสดงว่า โตแสดงว่า นางก็เป็น Blader เหมือนกับเราใช่หรือไม่อุ้ยอาวุธเดียวกันเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี่มัน อ้าอะไรเนี่ย โอ้โหโอ้โหเดี๋ยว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  อืมมาเคาน์เตอร์มันต้องจิ้มอืม <laughs> เป็นไงเป็นไงเป็นไง โอ้โห เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวรัวรัวรัวมาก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 เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหใจเย็น จะบ้าเหรออืม อืม อืม โอ้โหโหฟันรัวจะจัด โหจะบ้าเหรอเฮ้ย มันเป็นอย่างนั้นนะ เฮ้ยเฮ้ย เออเสร็จเสร็จโจรนี่ เรียบร้อย กินก่อนเก็บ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  โอ้โหจะบ้าเลย เสร็จโจรมานี่ <laughs> โอ้โห เฮ้ย เอ้า Blader Return